รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนกฤต เข็มเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล ส่วนที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เน้นการบริหารจัดการผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ด้านการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ในการบริหารการศึกษาตามบริบทของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐาน และคุณลักษณะตามมาตรฐานของสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายในการพัฒนาสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย และเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงาน การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ พี ที ทั้งหมดยกกำลังสองโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้มีความสมบูรณ์พร้อมอย่างเป็นองค์รวม ด้านร่างกาย สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ คุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนให้มีทักษะในการดำรงชีวิต จึงจำเป็นที่ทุกโรงเรียน ในฐานะหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ ในการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตผู้เรียน และแก้วิกฤตสังคม ควรนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาประยุกต์ใช้ และพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละโรงเรียน ประกอบกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ให้ความสำคัญตามตัวชี้วัดความสำเร็จ เอส โฟร์ ด้านโรงเรียน ตัวชี้วัดคุณภาพข้อที่สี่ คือ การมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล เนื่องด้วยโรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา อาจมีกลุ่มเสี่ยงที่จะออกกลางคัน โดยเฉพาะในนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ดังนั้นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนในโรงเรียน ในการส่งเสริมการศึกษาต่อ สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมอาชีพ และลดการออกกลางคัน ข้าพเจ้าจึงริเริ่มพัฒนา รูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ พี ที ทั้งหมดยกกำลังสองโมเดล วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้ พี ที ทั้งหมดยกกำลังสองโมเดล P Plan มีการวางแผนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามขั้นตอน P Play การลงมือปฏิบัติ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามขั้นตอน โดยมีกิจกรรมรู้จักนักเรียนรายบุคคล กิจกรรมการคัดกรองนักเรียน กิจกรรมการส่งเสริมพัฒนา กิจกรรมการป้องกันแก้ไข กิจกรรมส่งต่อ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน และกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง รวมถึงส่งเสริมการมีภูมิคุ้มกัน ในการส่งเสริมการศึกษาต่อ การมีงานทำ และลดการออกกลางคัน T Team การทำงานเป็นทีม โดยมีทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ T Test การประเมินตรวจสอบ การตรวจสอบและประเมินผลระบบสารสนเทศ ระบบรายงานผล การสำรวจความพึงพอใจด้วยกระบวนการตรวจสอบและประเมินผลที่หลากหลาย ทั้งหมดยกกำลังสอง การประสานความร่วมมือของภาคีเครือข่าย โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนได้รับการคัดกรองด้านการเรียน ด้านความสามารถ ด้านพฤติกรรม และด้านครอบครัว ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้านเพื่อทราบข้อมูลเชิงประจักษ์ และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับการแนะแนวการศึกษา แนะแนวอาชีพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบการศึกษาตามเกณฑ์ที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด เชิงคุณภาพ การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ พี ที ทั้งหมดยกกำลังสองโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความตระหนักและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน มีการพัฒนาไปในทางที่ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษาในการพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งสี่ด้านแบบองค์รวม ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้ พี ที ทั้งหมดยกกำลังสองโมเดล ผลการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน พบว่านักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ โรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล จึงให้ความสำคัญตั้งแต่ระดับช่วงปฐมวัย ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ ลงมือทำ ตั้งแต่ระดับปฐมวัย การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย ช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาความตระหนักรู้ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว ได้รับการส่งเสริมและตอบสนองต่อคำถามที่เกิดขึ้นระหว่างการสำรวจสิ่งต่างๆอย่างเหมาะสม การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย ช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาคุณลักษณะตามวัย ที่สำคัญสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ทั้งนี้โรงเรียนมีแผนงานที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด การส่งเสริมการมีส่วนร่วม การจัดการศึกษาสู่ความสำเร็จ ห้า ประการ Five Successes ในมิติคนสำราญงานสำเร็จ มิติคน เอส วัน Student นักเรียน โดยได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และรางวัลห้องเรียนนำร่อง ห้องเรียนคุณภาพต้นแบบ โครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่นจากกสศ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลโดยใช้ พี ที ทั้งหมดยกกำลังสองโมเดล P Plan สำรวจและวิเคราะห์ปัญหา ความต้องการในการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อจัดลำดับความสำคัญ วางแผนจัดทำแผนงาน และกำหนดกรอบการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งสี่ด้านแบบองค์รวมด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ P Play บริหารจัดการโดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ร่วมงาน ให้ตรงกับความสามารถ สนับสนุนงบประมาณ ด้านอาคารสถานที่ วัสดุให้เพียงพอ โดยใช้หลัก สาม เอ็ม Man บริหารบุคลากรให้ตรงกับความสามารถ ประชุมชี้แจงหัวหน้างานประถมวัย และครูผู้สอนระดับปฐมวัย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ระดมความคิด ในการออกแบบกระบวนการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อพัฒนาทั้งสี่ด้านแบบองค์รวม ตามบริบทของโรงเรียนและความพร้อมของนักเรียน Money จัดหางบประมาณในการบริหารจัดการ ประสานและระดมทรัพยากรจากภายนอกอย่างต่อเนื่อง Material สนับสนุนการจัดหาวัสดุ สื่อ ครุภัณฑ์ที่ทันสมัย ตรงกับความต้องการ เพียงพอและพร้อมใช้งาน T Team ดำเนินงานด้วยกระบวนการทำงานเป็นทีม มอบหมายงานให้ครูและบุคลากรอย่างชัดเจน ตามความรู้ ความสามารถ และส่งเสริมการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี พร้อมทั้งเสริมสร้างแรงจูงใจ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการทำงาน T Test การประเมินตรวจสอบ ดำเนินการนิเทศติดตาม แนะนำ พร้อมสะท้อนคิดผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้ไปพัฒนา ให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดยกกำลังสอง บริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันพัฒนาเด็กปฐมวัย ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ นักเรียน ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ได้รับการพัฒนาทั้งสี่ด้านแบบองค์รวมด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่แปด ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ตามแบบรายงานพัฒนาการเด็กปฐมวัย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัฒนาการด้านร่างกายอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ตามแบบรายงานพัฒนาการเด็กปฐมวัย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่แปด ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ตามแบบรายงานพัฒนาการเด็กปฐมวัย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัฒนาการด้านสังคมอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าหก ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ตามแบบรายงานพัฒนาการเด็กปฐมวัย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัฒนาการด้านสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม เชิงคุณภาพ นักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งสี่ด้านแบบองค์รวม ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีทักษะในการคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา เชื่อมโยงและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างเหมาะสมตามวัย ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแนวทางในการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งสี่ด้านแบบองค์รวม ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้ตามเป้าหมายการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษา โรงเรียนมีนวัตกรรมที่เหมาะสมในการพัฒนานักเรียนในระดับปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ เกิดผลเชิงประจักษ์ สร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาปฐมวัยแก่ผู้ปกครองและชุมชน